สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมครับ พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาว คลิปนี้ครับผม คลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องนะครับไปชมการขับรถของสาวตันอีกเหมือนเดิมครับผม ครับ พอดีมีงาน มีงานพ่วงหนึ่งครับ ก็เลยสั่งให้สาวตันครับมาลงนะครับ โอ้โห มาจอดที่นี่เลยเลยสาวตัน มันไม่ได้อยู่ตรงนี้ที่เทอะโทรมาแล้วครับ ฮัลโหล
เลยแล้วอัน
ฮะ
เลยแล้วเลยแล้ว
เลยเลยวะ
เมื่อกี้เลยกันไปเมื่อกี้กันจอดที่ร้านขี่รถมาจอด
โอ้จอดอยู่หันบ่อยู่ลั่นบ่
แอนที่ร้าน
อืมคือไปจอดอยู่หัน
เอาจอดง่ายเด็แอบง่ายเด็
มาทางไหนเดี๋ยวนี้มาทางไหน
มาจากข้างน้องวัดซ้อ
โอ้มาทางน้องมาซ้อนเลยเลี้ยวเขานี่เด้
แม่แล้วนี่มองแอบพอดี
โอ้โอ้เด้
อ่ะสวัสดีค่ะ
ผู้ใดล่ะ
เอฟซีเอฟซีพอดีเลย จริงเลยเอารถจะนี่แหละในยูทูบเลย
<laughs> พอ เอฟ ซี พอดีเด้
เออว่าก็จะรู้จักมามานะ
จะกลับรถมาครับ นี่แล้วครับ เห็นแล้ว สวัสดีครับ นี่บอสีสั่งหินมาลงกันบ่ครับ สั่งหินมาลงนี่แม่นบ่
ได้ก่อนครับ
แม่นบางนี้บ่ครับที่สั่งหินมาลงสะดอก
ว่าได้ยิน
สั่งหินมาลงไหมครับ หินคุกไหมฮะ
บ่ครับ บ่ท่านได้มาลงเดี๋ยว
เอาบ่สิมาลงหินไหมแม่นบางนี้บ่
แม่นครับ
โอเคครับผมเอามาหรือยัง ยังไม่มาครับ เข้ามาเลยเปิดไปพุ่น
นี่ครับเอาเอาเอาลงตรงนี้ได้ป่ะครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพิจารณาก่อนรถเข้ามาก่อน โอ้บวมเลยวะ โอ้ บวมเลยวะ นี่แล้วลงนี่แล้ว
เดี๋ยวอ่อนก็ได้อยู่
<laughs>
เดี๋ยวอ่อนเขาก็ได้อยู่
ฮะ ฝึกมาแล้วบ่เอวอ่อนฝึกมาแล้วบ่
เขาก็คือ บอกกันอยู่ เฮ้ย
ฝึกด้วนบวมเลย
บวมเนี่ย ได้อยู่ดอก บ่ได้ลง
เดี๋ยวถามมันเบิ่งก่อน ว่าเพิ่นสิลงซื้อใดกันเนี่ย เอาซื้อได้บ่ครับ เอาหม่องใดครับ อย่าเฝ้าโยกดู ตัน อย่าเพิ่งโยกบ่อยๆมันไม่ดี <laughs> โอ้ย
ตรงนี้ ผมไม่
บอกว่าอย่าเฝ้าโยกดูยังวะ
เราอยู่มา
เอาถอยมาบัดนี้ถอยมาหันได้โยกเหรอ พี่พี่ เบียดมาเลยเบียดมาเลย มาเลย ได้ท่าได้เอาท่านั่นล่ะมาเลย ไปหมอแท้ <laughs> ยังหยานข้าอยู่ รถ โอ้ พ่อ ลูกมันใส่หนีได้ปะ ลูกมันใส่หนีได้ปะ เออเดี๋ยวแม่มันยังไง ฮะ
เอามันนี้ก่อนนะ แล้วผมจะรถไถออกเอาเสียผ้าหางรถไถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นก่อนให้เพิ่นเอารถไถออกก่อน
สิลอง
มันบ่นั่นบ่ ยากบ่
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube <laughs> รับชมกันอีกคลิปกับช่อง ดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาว <laughs>
ไม่ทราบว่าคุณจะทำยังไงครับ
ฮะ
คุณจะอ่อนยังไงครับ
เอาเอาแข็งๆแล้วเขาได้อยู่ดอก
คุณจะ ฮะ
เอาแข็งละ
<laughs> เอาแลนเปิดหน้าไปพุ่นเดี๋ยวอ้ายไปโบกรถให้ ตั้งหน้าไปพุ่น ตั้งหน้าไปเขาป้าไม่พุ่นแล้วก็ถอยตรงเขาเลย เห็นปะ เดี๋ยวรูรถให้ รถมัน เดี๋ยว ไปเขาไปเลยไปเลย คือบล็อกลูก ไปเลยไปเลย ถอยเอวแข็งไปเลย หนึ่งนะครับ ล็อกลูกเลยล็อกลูกเลย ดัน มันบล็อกเด่น ล็อกเลย คือบล็อก ไปรถไปไปรถ
ลอกบ่น่ะ
มันคือบล็อกว่ะ เปิดล็อกแล้วมาเลยมาเลย มาเลยมาเลยถอยแล้วมันล็อกแล้ว ไปเลยเข้าไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบียดบอลพ้นมาครับ มันพ้นบ่ เอามาอีกมาอีก ได้อยู่ครับแต่ว่ามันบ่พ้นรถนะอยากให้ยับไปอีกได้ป่ะนี่รถคันนี้ ถอยมาเลย ถอยมาอีก เลย อีกไม่อีก โอ้ยกันศาสตร์ถึกเหยียบแล้วเรียบร้อย ดำเลย กันศาสตร์เรียบร้อยแล้ว อ่า กองไปใส่ฟองรถเลย <laughs> ไปแล่นออกมาก่อนมาเนี่ย แล่นเบียดเข้ามาพี่ก่อน เออ แอบเข้ามาก่อน เลยครับ รถพ่วงเหมือนกันเข้าใจกันครับ ไปไปเนี่ยถอยเขามาเก็บก่อน ถอยไปพุ่น เลย เออมาเลย ก็พยายามโบกรถอยู่นะครับผม เราจะลูกถอดไว้ตรงนี้นะ พอละบัดนี้ ถอดลูกซื้อนี่ เป็นไงตื่นเต้นปะ ตื่นเต้นปะ
มันเป็นอย่าง
<laughs> รถไหลเหรอ รถไหลตื่นเต้นว่ารถไหล
อย่างใส่ดากเขาเจ้า
<laughs> เอาใหม่มาอย่าง โอ้ยมันบ่ไหลดอก
ปลอดภัยไว้ก่อน
ตะหยูนยังมาไปอยู่ เอาแมนใส่ใส่ครับบัดนี้ ใส่ซีนี่มันวะ อ๋อ ต้องเอารถขาวออกก่อน ตัวแม่เจ้าเทตรงนี้เนี่ยตรงนี้ แม่คงไม่ได้บอก เลย เสียดุก
เห็นคือจอดเห็นจอดอยู่พุ่น
เด้ จอดด้วยหันแล้วไปพิษหมองเนาะที่แรกเนาะ
บ่ ที่เขาไปพุ่นไป
ใส่
เอาไปในบ้าน
ยัง
แค่ก่อน
ยังยัง จะเข้ามาเนี่ย โอ้ตรงนี้วะ อ่ะ ตรงนี้วะ อยู่วะ เอาอีกคัน พอละหอดพี่ดินี่ ฮะ <laughs> ผมไปเลยวะ รถผู้ใดล่ะ เลยขึ้นเลย สุดเลยเบิดเลย เบิดเลยแล้วว่าผมไปเลยว่ารถคันนี้ ขึ้นยิก โอ้โหกองใหญ่มากครับหินสวยครับวันนี้ งามๆเลย หินคุกงามๆเลย
สัตว์ใส่ได้จักมื้อ
ฮะ ใส่ได้โอ้ยบอกอยู่มือนั้นว่ามันบ่ทน
กันสัตว์ใส่ได้จักมื้อแต่เด้
ได้บ่ทันพ่อสองมืออยู่
เพิ่นขับมาจะโดดแล้วบ่เพิ่นขับ
หืม <laughs> พอขับได้นี่แหละครับ
เมื่อนั้นบ่อยู่เมื่อ
กำลังใจบ่ไม่เป็นไรกดดันไหม
กันสาด อย่าบังฝุ่น ใส่มันอยู่ไกลล้อมันบ่ได้เองวะ
เป็นสาเดีย
นี่ดิ
ว้าย
ของลูก
จะบอกมึงว่า
ฮะ
วันนี้ขาจ่อย
เออ
ผมคนข้างในเจ้าอีหลีเด้อ
ตรงตัวเนาะ เอาไว้เลย
แล้วเด็กวันวันมามือเดียวนะ
ไว้บังเด้ มันเทงานคันดินโลมแน่เนี่ยบ่เหลือเองวะ
พอแต่บอกหมู่บ้าน อ่า
คันดินบ่โลมแม่นอยู่ ดินบ่โลมมันได้
โอ้
นั่นแล้วไปในรถพุ่น
เรียบร้อย
เบิ่งจำนวนตันมันครับ
เป็นฝัน
พี่น้องคงอยากจะรู้ครับว่า คลิปที่เราถ่ายวันนั้นนะครับถ่ายทำรีวิวให้กับ Isuzu นะครับจะลงวันไหน ก็ เดี๋ยวรอให้เขากำลังตรวจเช็คอยู่ครับให้เขาดูอยู่ ส่งไปให้เขาดูแล้วครับ เดี๋ยววันจันทร์นะครับน่าจะได้คำตอบนะครับว่าจะลงให้ลงวันไหนครับ ติดตามชมได้เลยครับเบื้องหลังความสนุกเราก็ได้ดูไปแล้วครับ ตัวจริงคลิปคลิปจริงนี่ สุดยอดก็ในไอ เบื้องหลังครับ <laughs> สุดยอดก็ในเบื้องหลังครับถ้าไปเบิ่งกันได้เลย <laughs>
ไปเราโทรศัพท์
หลายๆคนคงจะ ถามกันมาหลายคนนะครับว่าซุปเปอร์ยาวใช้อะไรนะครับตรงนี้เนี่ย ผมเคยทำไปไปคลิปหนึ่งแล้วครับว่าอันนี้มันคือไม้นะครับเป็นไม้แล้วก็ ตัวนี้นะครับ เป็น ผ้าที่เอามาป้องกันลมนะครับไม่ให้มัน ลมแรงเกินไป
ผ้านี่คือผ้า
เออแต่ว่าอันนี้เป็นถุงเท้าครับ
เรา
ตัดต่อพิเศษ
ถ้าเอาไม้ไปจอ ผู้อันผู้ถือสัมผัสละ คนสวยมาแล้วค่ะ
ไว้ เฮากับบ่เฮากับบ่ให้ไปจอผู้สัมภาษณ์เนาะ
คนสวยมาจ่ายตังค์แล้ว อาจารย์รีวิวหน่อย
เอา เอาโอเคครับ
ต้องมีค่าบ่
ก็
ค่ารับเงิน
จ่ายตังกันไปนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ผู้สั่งหินครับนี่ ได้ราคาพิเศษไปครับสำหรับคนสวยครับ
คนส่งก็สวย
คนส่งก็สวย คนรับก็สวย
ไปรถอีกสบละย่อง
สวยๆเหมือนเอ้า ไปถ่ายอยู่หน้ารถจักบาทแน่นะ สวย
ใครก็ได้ให้หนูจอยๆ
กล่องเจ้ามันขาคนใดเนี่ย
ๆครับเอา
ถ้ายังไงก็ได้ให้หนูจอยๆ
เออจอยอยู่แล้วล่ะ
ขอบคุณค่ะ
คนสวยๆครับ เอา
อาจจะกดไปนะ
โอเค
กดแล้วบ่
ครับ
นะ
ไปจันกสิกลับมาบ่เนี่ย
งั้นสิไปแล้วย่างนี่ไปเอา
อ๋อ เอกสาร
ไปหาเตรียมตัว
ไปไปเตรียมตัว
ไปกรุงเทพ
เตรียมตัวไปส่งน้องครับ น้องกี้ครับ
เรียน
น้องกี้
ไม่ได้เข้ากรุงเทพเลยเพีย
เออ เออ
ว้ารถไฟฟ้าว้า บี ที เอส
<laughs>
ว้าสะพานพี่น้อง
เอาว่าจับลาวจับลาวเด้อ
จะพยายามเฮ็ดคลิปให้เบิ่งแต่ว่าโทรศัพท์นี่คือมันถ่ายคลิปเดียวมันก็เต็มแล้ว
<laughs> เออ
บ่มีอุปกรณ์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่าก็จะพยายามถ่ายให้ดูนะคะ
เอาเสียดุกไปแล้วครับ ผมก็จะไปเหมือนกัน ไปบัดนี้ไป เอา เอาคลิปนี้ก็พอไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม
บ๊ายบาย
ก็ค่อนข้างจะวุ่นวายนิดนึงครับวันนี้ครับสำหรับการลงงานลงหินวันนี้ ไปรวด
เออ
เว้าผู้เดียวซื่อๆข่อยเว้าผู้เดียวของข่อยพุ่น ข่อยบ่ได้ถามเจ้า <laughs> เสียกลับรถไสเนี่ย
ไปหาข้างหน้าพุ่นละ
ฮะ
หาข้างหน้าพุ่นละมีดอก
เอา เออไปกลับมองหันก็ได้บ่ได้เนี่ย มองปั๊มบางจากที่เฮาไปแวะมื้อนั้นไหม ปั๊มบางจากหน่อยมื้อนั้น อ่า ขอบคุณที่รับชมครับผม คลิปนี้ สวัสดีครับ